เข้าบอลนี่พี่เข้าบอลนี่ไล่พี่ดิ
อาจารย์ครับ เป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้ สนุกไหมครับ
สนุกดีครับ
พอเด็กๆมี
เด็กๆมีได้ลงสนามกันทุกคน
ครับ
ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวรออีกรุ่นหนึ่ง
เหลืออีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม
เหลืออีกรุ่นหนึ่งแต่ว่า ดันขึ้นมา10มาเล่น12สนุกดี
ดันให้
ไม่คิดแพ้ชนะครับ วันนี้เราเอา
ประสบการณ์
ประสบการณ์ครับ
ให้เด็กๆครับ
ให้เด็กๆเล่นกันครับ เพราะว่าเด็กต่อไปอนาคตเขาก็ จะได้เจอกับใครก็ได้
โอเคครับแล้วก็ผลเป็นไงบ้างครับแข่งไปกี่คู่กี่รุ่นยังไงเอ่ย
ผม เมื่อกี้แข่งไปรุ่นหนึ่งรุ่น8 ปีก็
8 ปี
ได้มา6-1
ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะถามเลยว่าชนะทีมไหนฮะ
ไม่อยากจะบอกครับผม
<laughs> แล้วอีกรุ่นหนึ่งครับ
แต่อีกรุ่นหนึ่งเผอิญว่าทีมเขาไม่พร้อมฮะ
ฮะ
ก็เลยดัน10 ปีขึ้นมาเล่น 12ครับผม
อ๋อครับ แล้วกิจกรรมในครั้งนี้มีอะไรจะเสนอแนะให้ปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างไหมครับเผื่อจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในครั้งหน้าครับผม
คือปรับปรุงแก้ไขอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยมีอะไรกับใครแล้วนะเพราะว่าผม
นะฮะ
ทำทีมเพื่อให้เด็กสนุกแล้วก็หาประสบการณ์ให้เด็ก
ครับ
ให้ เด็กๆเขา ได้ร่วมได้ร่วมกิจกรรมครับ
ครับ
เรื่องกิจกรรม เรื่องการตัดสินเรื่องอะไรนี่ผมเคารพคำตัดสินทุกอย่าง
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เป็น
ครับผม
ผู้ควบคุมทีมของอำนวยนะครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยว คงจะได้ร่วมกิจกรรมกันเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เป็นคู่ของ สัตว์หก กับวิชูทิศนะฮะ ก็ยังแข่งขันกันอยู่ เดี๋ยวลองไปพูดคุย หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เกมเด็กๆสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อ๋อนี่ทีมวิชุทิศนะครับ วันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับพอจะทราบไหมครับ
1-0ค่ะ
1-2ครับ2แล้วนะครับอ๋อ
ให้อาจารย์คุยคนเดียวเลยค่ะ
พี่ก้องนูโวมาด้วยเหรอครับ ไม่เล่นละมุกนี้ <laughs> นึกไม่นึกว่าอาจารย์รุ่นเดียวกับผมไงก้องนูโวเนี่ยรุ่นที่ก้องเลยเนี่ย สวัสดีครับ โอ้โหเป็นไงแพ้เหรอ โดนไปเท่าไหร่ 2-0 โอเค โอเคครับอาจารย์ครับสัมภาษณ์นิดนึงครับเป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้เด็กๆตอนนี้เมื่อกี้ผล
ก็ อ๋อ F6 แพ้2-0นะพี่อยู่นี้
2-0 2-0ใช่ไหมอ๋อ
ก็ ไม่เป็นไรครับก็จะมาพาเด็กมาส่งทุกครั้งอะไรเงี้ยร่วมด้วยฮะ
ครับเป็นร่วมกิจกรรมนะครับ
ก็สนุกครับเด็กๆมีความสุขทุกคนครับผม
ครับยังไงก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมี VIP ลงเตะด้วยไหมครับเนี่ย
เดี๋ยว ยังไงผมจะได้อธิบายก็จะอธิบายให้น้องๆฟังหน่อยดิเพราะว่าน้องๆหลายคนอยากจะเล่นอยู่
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยว5 โมงถึง6 โมงมันจะมีสนาม2สนามจริงๆแล้วมันจะมีคู่เจ้าสาวน้อย VIP เจอกับ G-Folk อยู่สนามหนึ่งอีกสนามหนึ่งมันจะว่างอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมาอุ่นเครื่อง
แล้ว
แล้วไงต่อ
แล้วก็สนามนู้นนะครับเดี๋ยว กลุ่ม น้องๆอายุประมาณเท่าไหร่กันเอ่ย
จะกลับ30ก็แล้ว30กว่าก็มี
หนุ่ม ถ้าหนุ่มๆหน่อยก็เดี๋ยวให้เล่นสนามนู้นเดี๋ยวจะคัดเอาอายุใกล้เคียงกันลงสนามนู้น
มันต้องหนุ่มหรอกพวกนี้
ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยว40 50 40 50
ฟุตซอล เอา40 50ไม่เลย
อย่าแบกอายุกันเยอะเลย <laughs> เดี๋ยววิ่งไม่ทันก็เดี๋ยวเราเล่นสนามนู้นนะเดี๋ยว จัดคู่ให้
กี่คน
บอล7คนครับผม
7 คนรวมประตู8
รวมประตู7ครับ
ประตู7 5 โมงนะครับ
ครับผม 5 โมงถึง6 โมงครับผม เตรียมตัวได้เลยครับ
5 โมงก็ใกล้แล้วนี่
มีคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ ไม่รู้กรรมการเราจะไหวไหมเนี่ย กรรมการกำลังกินน้ำอยู่